สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้กับ สิบเจ็ด น้ำญี่ปุ่นบอกเลยว่าแจ๊ะแจ๊ะ
อะไรคืออะไรแจ๊ะๆ
ฮะรักนะแจ๊ะๆเดี๋ยว
ก็ดี
อ่ารักนะแจ๊ะๆเพราะว่าวันนี้เปียกแน่นอน
เอ้ยน้ำมีน้ำ
น้ำไงมันมีน้ำเลยมันชุ่มฉ่ำแน่นอนก็หาซื้อมาจากดองกี้ทุกคนครับเพราะว่าน้ำญี่ปุ่นเนี่ยบอกเลยว่ามันมันดีอะนะน้ำญี่ปุ่นมันน่ารัก
เออ
แต่ว่าช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับกับอากาศหนาวๆถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่มีคู่หรือว่า couple เนี่ยนะสามารถไปหาเพื่อนคุยได้ที่ วี บี ครับผมวันนี้เราจะคุยกับน้องคนไหนน่ารักขนาดไหนหน้าตาแบบ ตะมุตะมิ ฮึมเปิดแอปไปที่นี่โต๊ะยกเลย
โอ้โหทำไม
มีแรงทำงาน
อ๋อ
อ่ะมาดูเดี๋ยววันนี้เราจะได้คุยกับน้องคนไหนฮะ น่ารักมากอ่ะ
เอ้ ยเต้าน้องวินขอบคุณนะ
เฮ้ยคนนี้คือแบบ
สวัสดีนะ สวัสดีครับหมิงขั้วโลกนี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยรู้จักเราด้วยหรอ
รู้จักเราด้วยเหรอใช่รู้จักรู้จัก
รู้จักชื่อก็เปย์ครับเปย์ก่อนเลยครับหนึ่งหมื่นส่งไปฮะ
โอ้โห
ฮะ
อืม
จริงๆโอ้โห
อื้อหือเสียงหลงเลยทีเดียวเชียว
โอ้โห
โอ้โห
เสียงเพลงนี่คือแบบกูกูจะได้กินข้าวต้มฟรีก็วันนี้แหละ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าทำหน้าอย่างนั้น
จะบอกว่า
ดูคลิปไหนครับเดี๋ยวรู้
น่ารักเลย
อ้าวเคยดูคลิปเราคลิปอะไรครับผม
เคยดูคลิป เคย พิมพ์ใหม่
โอเคขอโทษครับขอโทษครับ
เอาอีกทีเลยตั้งตั้งใจก่อน
โด
ไอ้เหี้ยมันพิมพ์ยาก
คุณตั้งใจก่อนนะ
โดนดุเลย
ขอโทษเมื่อกี้ยังเป็นแมวอยู่เลย
โอ้โห
วุ้ยส่วนนี้สาวๆที่นี่เขาก็มีดุบ้างมีใจดีบ้างเขาเรียกว่าหลายแบบกันไป
เคยดูคลิปเราไหมครับขอโทษครับคลิปกล่องสุ่มหมา
เอ้ย
เออ
ตัวจริงนี่
ไหนขอเข้าขอตัวจริงเหรอใช่ตัวจริงเหรอ
คุณอยากจะเป็นตัวจริงหรือเปล่า
ไอตัวประสาทกระต่ายข้างๆคุณค่ะ
อ๋ออยากได้ปราสาทเหรอครับผมจัดให้เลยเพราะว่าความน่ารักของคุณนั้นมันเด้งโดดต้องจัดปราสาทไปฮะ
นี่คุณเก่งนะ ไม่ธรรมดานะคุณผิดอันอีกแล้ว
เอาเฮียเอ้ย
คุณหมิงคนดี เนี่ยคุณอันเนี้ย
คุณเงินเราหมดแล้วเดี๋ยวเราขอไปวิ่งราวบ้าง <laughs> อย่าดุเยอะนะน่ารักแบบนี้นานๆผมไปแล้วคุณฝันดีนะคุณสวยวันสวยคืนสวยวันสวยคืนโหน่ารักอะดุด้วยแล้วก็แบบเดาลมไม่ถูกเลยอะอย่าลืมกันด้วยสำหรับสาวๆน่ารักหรือเพื่อนๆที่น่ารักหาคุยได้ที่ วี บี นั่นเองนะฮะเริ่มกันเลยดีกว่าว่าแต่ละน้ำเนี่ยเป็นยังไงคือราคาเนี่ยจำไม่ได้แต่ว่าตกขวดหนึ่งอย่างขวดเนี้ยก็น่าจะประมาณแบบหกเจ็ดสิบบาทอ่ะมาดูน้ำแรกครับทุกคนเป็นน้ำเลมอนนะเนาะเซโตอุจิเลมอนรามูเน่นะเครื่องดื่มมะนาวอัดก๊าซนะครับผมมันน่าจะเป็นขวดแบบสมัยก่อนหรือเปล่าวะคือต้องบอกว่าตรงเนี้ยมันเป็นเนี่ยทรงขวดมันเป็นแบบที่จับโคตรถนัดมืออ่ะเพราะว่ามันมันลงนิ้วพอดีอ่ะนะครับผมตรงนี้จะเป็นแบบน่าจะเป็นรูปประคำอ่ะ
อืม
ลูกแก้วนะฮะคือวิธีเปิดเนี่ยพอเราแกะพลาสติกออกทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับผมจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการแกะตัวนี้ออกจากฝามันนะครับผมตอนแรกมันฝามันอยู่งี้แกะออกมาปุ๊บแล้วเราก็เอาตรงนี้ไว้ตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราก็เอาตรงนี้กดลงไปดูตรงแก้วนี่นะลูกแก้วมันจะหล่นลงไปข้างล่างนี้หนึ่งสองสาม
อ่า
โอ้โห นี่มาแล้วฮะผมห้องกูเปียกแล้วฮะผมบอกแล้ววันนี้แม่งแจ๊ะแน่ลูกแก้วตัวนี้ผมไม่เข้าใจคอนเซ็ปต์มันเหมือนกันว่ามันคืออะไรนะมันต้องการให้แบบว่ามีแบบกิมมิคก่อนกินเลยหรือเปล่าอ่ะตัวนี้เรามาดูรสชาติเป็นยังไงนะครับผม อือหือ ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวชิมพร้อมกันดีกว่า
อืม
อืมไอ้เหี้ยเชี่ยดีอ่ะดีมากดีมากจริงๆทุกคนต้องลองตัวนี้คือมันไม่หวานเกินไปความเลมอนแม่งดีมากอ่ะที่รสชาติมันชัดอ่ะมันสดชื่นจริงๆ พอจังหวะกินเข้าไปลูกแก้วมันมีอุดฝาแล้วด้วยคงแบบว่าพอกินไปปุ๊บเนี่ย มันจะได้แบบความจิบนิดนึงมันไม่มันไม่กระโชกเข้าไป
แบบว่าชอตโตมาเตะนี่ยาแดกหมด
ชาโตอ่ะอีคือเดสเน่ละอร่อย
ยาลานาฮิกา
ยาลาไลกายายายานาไลกา ยานานาไลกากา
เป็นไงตัวนี้
สิบเต็มสิบพูดเลยว่าอร่อยอร่อยจริงๆทุกคนมาดูขวดที่สองอย่างว่องไวนี่แช่แบบเย็นๆเลยฮิโรชิมาโคล่าว่ะ
อืม โอ้โห
พลังงานห้าสิบแคลอรี่โคล่าจากฮิโรชิมาว่ะ
ที่ไหลลงมาจากภูเขา
เซมเบ้
นั่นนะต่อย
อ๋ออร่อย
โอ้คุณนี่มั่วฟาดด้วยจับเลี้ยง
โอ้ โอ้ยไม่เดี๋ยวกูดีดด้วยกิมจอเลยเฮ้ยให้มันญี่ปุ่นหน่อยดิวะเดี๋ยวกูปาด้วยโมจิ
โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวเจอโอโคโนมิยากิ
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวมึงเจอนี่เลย อาร์ โอ อีร้อน
โอ้คุณนี่มันทะลึ่งนะ
ทำไมวะ
เดี๋ยวผมจะตบคุณด้วยทงคัตสึ
โอ้โหยังกรอบงั้นเดี๋ยวมึงเจอเกี๊ยวซ่าใส่หน้าไง
โอ้อย่างเค็ม
คุณจะใส่โชยุดิ
เออ
อ่ะอ่ะอ่ะมาดูโคล่าตัวนี้ครับผมจำไม่ได้ขวดเท่าไหร่ตัวนี้แช่เย็นเหมือนดีอ่ะเมโคล่าหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับใสๆไม่ไม่ไม่ดำเท่าไหร่นะอ่ะเชียร์เชียร์เชียร์
เออ อาเชื่อ
ไอ้เหี้ยนี่ก็อร่อยไอ้สัตว์
โออิชิเนี่ย
โอชิ
อ่า
โอไม
โอ้ไม่เออ
โอไม ฮันโต
本当にですかい全体の
เส้นไทยอะไรเส้นไทยโดจิน
ชอบมาก
อ่ะอร่อยมากหอมเปรี้ยวมีความหวานหวานละมุนอะไรสักอย่าง
กลมกล่อมแบบเบาๆคือไม่ไม่ได้หวานน้อยไปหรือมากไปนะ
ใช่เต็มสิบตัวนี้เต็มสิบทุกคน ใช่
แต่จุก
เออจุกจุก
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ย เสียงอะไรวะ
หมีกิสลี่หรือเปล่า
เฮ้ยโอ้โห กะเพราอ่ะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อ่ะตัวนี้อ่ะตัวนี้เป็นเครื่องดื่มรสส้มเต็มสิบไหม เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะ
อืม death metal
ใครร้องอ่ะเบาๆหน่อยดิวะคนกำลังถ่ายคลิปแม่งแม่งเลย
ทำงานอยู่
เชื่อแม่งทำอย่างนี้วะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
โอ้ย ไม่ได้เล่นเยอะเลยครับอ้าวมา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 เบาะเนี่ย โอ้โหกินกินครับกิน เห็นนะเห็นนะมันมันมันจะหยุดมันหยุด
เสียง อ่าอ่า
แต่ถ้าไม่อยากให้มันหยุดเนี่ยเราต้องหันด้านนี้เว้ยจังหวะที่มันเป็นรูสองอันเนี่ย
มันจะหยุดไว้
ใช่มันจะล็อกร้อยตรงนี้นะก็เทฝั่งนี้เห็นไหมมันล็อกค้างไว้เลยอ่าแบบซึ้งว่ะ
เออ มีเทคนิคมีเทคนิค
โคตรดีเลย
<laughs>
จับจับ
อืม
เอ้ยเชี่ยอร่อยแล้วอ่ะเหมือนกูแกะเปลือกส้มแล้วกินเนื้อเข้าไปเลยอ่ะ
กัดแล้วก็เจอเม็ดส้มอ่ะเนาะ
โอ้โหแล้ว
อันนั้นมันหมอยหรือเปล่า
แม่งคือส้มจริงๆอ่ะส้มที่รสชาติพรีเมียมอ่ะกินแล้วมันสดชื่นอ่ะไม่ใช่แค่แบบเอ้ยเฮียเปรี้ยวไอ้ส้มว่ะแต่ว่าไอ้เฮียแบบเฮียส้มว่ะไอ้ซ่า
มันต่างกันไงวะ
เต็มสิบผมว่าเต็มสิบถ้าเปลี่ยนจากน้ำแบบเปรี้ยวๆมาเป็นแบบอาทีหน่อยไหม
อืม
อืม
สีก็เป็นชานม
ไอ้เหี้ยอร่อยอีกแล้วว่ะที่โคตรหอมอ่ะ
หวานกำลังพอดีด้วยตัวนี้กี่แคลเนี่ยเขาบอก
หอม ตัวนี้ร้อยแคลน้ำตาลสิบเอ็ดกรัมแต่พูดเลยว่าคุณต้องยอมแลกกับแคลอรี่และน้ำตาลที่คุณจะรับไปเพราะว่าเชี่ยมันหอมมาก
นะ นานๆกินทีก็โอเค
ใช่แล้วเป็นสินค้าตัวแรกที่นึกถึงเลยแบบนานๆทีเฮียกินเลยดีวะ
อืม
เชี่ย Tasty Milk Tea ถ้ามีสิบเอ็ดนี่กูให้สิบเอ็ดแล้วอ่ะแม่งได้แค่สิบ
สิบเอ็ด อ่ะสิบเอ็ดเต็มสิบอ่ะ
อ่าต่อไปตรงนี้ครับผมน้ำแอปเปิล and apple vinegar นะครับเป็นผสมน้ำส้มสายชูหมักแอปเปิลอะไรเงี้ยเปิดงี้เลยคือไม่ต้องอะไรมากครับผมเพราะว่ามันโบอยู่แล้วฮะ
อืม
อ๋อน้ำเป็นแบบสีเหลืองๆนี้เลยนะครับผม อือหือโหมันมันกระแทกมากคือกินแล้วมันมีความแบบกัดคอนิดนึง
อ่ะแล้วก็เปรี้ยว
แต่ว่าสดชื่นนะ
กินแล้วมันแบบมันช่วยช่วยในเรื่องขับถ่าย
สดชื่นดีแต่ว่าไม่ค่อยถูกคอเท่าไหร่เอาไปแปดแล้วกันนะครับเขากินไอ้น้ำส้มสายชูเพื่ออะไรนะระบบขับถ่าย
ใช่
อ่า
ลำไส้
เรื่องแบบความแบบ healthy นิดนึงนะอ่าเอามาตัวนี้มาอันนี้ซื้อมาจากดองกี้เหมือนกันนะครับผมคือ
ใจ
made in อะไรเนี่ยก็ไม่แน่ใจนะแต่ซื้อมาแล้วอ่ะก่อนอาสีดีนะ อืมหอมคือจังหวะที่มันไหลเข้าปากคือรู้สึกเลยอ่ะจะพูดก็พูดไม่ได้เพราะมันต้องกินเข้าไปก่อนอืม
เหมือนผมรู้แล้วเหมือนไอ้นี่เหมือนชาขาวเพียวริคุแต่ว่าหวานน้อย
อ่ะเออหอมดีตัวนี้เอาไปเก้าแล้วกันงั้นมึงเจอนี่หน่อยไหมโซลาอีโลไอเครื่องดื่มอัดก๊าซตาไซโตอิเลียวนะครับตัวนี้ไซโตอิเลียวเลยนะเว้ย
เนี่ยเหรอ รู้จักเหรอ
แม่มันชื่อนี่ไงคุจิกิ
ยายสี
เอายายสีเหรอเอาเพื่อนกันเอาชนดิวะ
เออ โอ้โหเราไม่บอก
เอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยเป็นโคล่าแหละครับทุกคนครับผมเฮ้ยหอมว่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยรสชาติเหมือนอันนี้ป่าวะขอลองหน่อย
มันใช่เดียวกันไหม
ให้ความแบบโคล่าแบบดั้งเดิมรู้สึกได้แต่ตัวนี้มันให้ความโคล่าหอมเลยบางอย่าง
ผมรู้แล้ว
อะไร
คุณเคยกินเป๊ปซี่บูหรือเปล่าสมัยก่อน
อ้าวจริงเหรออ๋อนี่เหรอมาซื้อบูเหรอ
อ่าฮะ
ไอ้เหี้ยมันมันดีอ่ะพรีเมียมอ่ะเฮ้ยเฮียนี่แหละโคล่าที่กูตามหาแล้วโหถ้าเย็นๆในวันที่อากาศร้อนๆแล้วมึงกระดกเข้าไปทีนึงเนี่ยกูบอกเลยนะ
ทำไมอ่ะ
อร่อย
เออ <laughs> ตามหามานานคิดถึงรสชาตินี้
โอ้โหกอดเลย
พี่กอดแล้วเหมือนไอ้นี่เลยวะ <laughs> ขวดเหล้า
เย็นแล้ว
<laughs>
มาแม่ แม่นอย่างแม่นอย่าง
โอ้บะมีหยางหรอกอาย
คนบ้านใด
หมู่บ้านปรึกษา
ชนดิวะบอบอก
เอ้ชนได้
ว่าแต่มึงอยู่ชั้นใด
จันสวง
ชั้นสอง
เย้
คือเก่าคือเก่าคือเก่า พอนะ ไม่ได้แล้วนะ
เลิกนะไอ้อย่างเงี้ย
ไอ้เฮียโดบอกไม่จำเลยอย่าเลยไอ้สัตว์แม่
มึงอ่ะ
รามูเนะนะครับเครื่องดื่มรสพีช อืม เชี่ยนี่กูอยู่ในป่าพีชมั้ยเนี่ย
อยู่ในดงเลยปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮียใบไม้โดนแขน
อ่ากำไป มันจริงว่ะดงพีชจริงๆ
โอ้เมื่อกี้ก้านพีชโดนแขนกูเลยอ่ะ
เมื่อกี้เผลอไปเหยียบไอ้เม็ดที่มันเน่าแล้วด้วย
โอ้โหเป็นไง
ใช่เลยดงพีชเลย
อันคีแบบไม่กูเห็นเลยมันหอมพีชจริงว่ะญี่ปุ่นแม่งโคตรแบบนี่มึงเอาต้นพีชใส่เข้าไปในนี้เนี่ย
เคี้ยวนะ
สิบเต็มสิบองุ่น
อางุ่น
อ่า อืม
ตัวนี้กำไป
อ่ะ อ่า อืมอร่อยมากครับทุกคน
โอ้นี่คือกินหมดเลยมันเหมือนไอ้นี่เว้ยพี่
อะไร
ชิวๆอ่ะ
ชิวๆไอ้กัมมี่สีม่วงๆใช่ไหม
ใช่ใช่
หวานหวานเบาๆเลยซ่าๆเล็กขวดเย็นๆอย่างเงี้ย
อืม
โอ้โหเฮียอร่อยจริงว่ะตัวนี้เต็มสิบอีกแล้วครับผมทุกคนลามู Bottle Grape หรือเปล่าอะไรเนี่ยแต่ขวดเท่นะนะ อ๋อสีใสเหมือนกัน
อันนี้เป็นองุ่นที่เงี้ยวกว่า
เออเงี้ยวว่ะ
อืม
มันแบบงึมงึมว่ะ
องุ่นจริงๆนะ
เออเมื่อกี้คุณบอกว่าอันนี้องุ่น
อ่า
อันนี้องุ่น
เออมันแบบมันเงี้ยวอ่ะ อืม
อ่าอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยแต่มันเหนียวว่ะแต่ผมชอบตัวนี้มากกว่าตัวนี้อร่อยกว่า
อ๋ออันนี้กลิ่นมันมันเล่นไปหน่อยฮะ
มันเล่นไปหน่อยใช่มันเป็นเด็กมาหน่อยมันเด็กมาหน่อย
อ่าอ่า มันสนุกไป
เออมันสนุกไป
อันนี้มันกำลังดีสบาย
กำลังสดชื่นตัวนี้ผมให้ประมาณแปดอ่าตัวนี้เป็นเครื่องดื่มรสธรรมดา แต่แต่กลิ่นสดชื่นมากเลยอ่ะกลิ่นออกแนวแบบฟรุตตี้นะครับผม อ่ะหวานเป็นเหมือนน้ำเปล่าใส่น้ำตาลใส่ก๊าซแต่หอมฟรุตตี้อร่อยเต็มสิบอ่ะตัวนี้
โอ้โหให้สิบเอ็ดเลย
โอ้โหแนะนำโดยคุณแคมมาผมนะครับแต่ตัวนี้สีเปลี่ยนแล้วนะรสขนมถั่วแดงว่ะเฮ้ย
แปลกแฮะ
คืออะไรอ่ะ
เออ
อะไรอ่ะถ้าแบบญี่ปุ่นก็แบบฮันโต
แอะ คนญี่ปุ่นเขาชอบซื้อเวลาแบบเวลาเหมือนแบบคุยโทรศัพท์แล้วแบบคิดคิดหมักคิดมากอะคิดหนักอะไรเงี้ยเวลาฮะจริงเหรอ
อ่า อ่า
แล้วก็จะแบบ
อ๋อถ้าเป็นคนไทยก็แบบฮัลโหลฮะไอแดงอะเหรอ
เฮียแล้วไง
มีกินก๋วยเตี๋ยวเลย กลิ่นขนมมาเลยน้ำกะทิหวานๆน่ะ อ้าวอร่อยเฉย
เอาตรงๆนะมันแบบเหมือนจะไม่เข้ากันนะแต่พอกินอะแล้วแบบพอเราคุ้นชินกับมันอะ
อ่า
มันจะกินเรื่อยอะ
มันหอมหวานมันคาราเมลอ่ะ อืมอร่อยดีนะเต็มสิบเลยผมให้สิบตัวนี้ด้วยเมลอนโซดา ใสเหมือนเดิมฮะ อืมเป็นเมลอนเมลอนที่ซ่าหวานกำลังดี
เมลอนจริงๆอ่ะ
เออสิบเต็มสิบคือถ้าใส่กับน้ำแข็งกินนะบอกเลยมันโคตรอร่อย
มันโคตรเย็นนะนะ
อืมโคตรเย็นดีใส่น้ำแข็ง
เออ
<laughs> พูดอะไรมาเนี่ย
เอ้ย
อ่าเดี๋ยวสายนมนมเนี่ยผมขอไว้สุดท้ายแล้วกันเป็นชารสมะม่วงสำเร็จรูป เป็นสีนี้เนาะ ชิมเลยดีกว่านะครับตัวนี้สองร้อยแคลนะ
อืมกลิ่นนี่แบบโคตรมะม่วง
มะม่วงที่แบบพระมหาชนกเด็ดออกลงมาพระมหาชนกเนี่ยเข้าถ้ำไปสู้กับลิงมีลิงเป็นอาจารย์ทีเนี้ยสู้จนเก่งเลยพ่อพระมหาชนกเข้ามาฆ่าลิง
เฮ้ยบากิป่าวะ
เอา
เออ
โอ้ละเรื่องเหรอ
เออ
เออแย่จัง
อารมณ์แบบลิปตันอะ
อืม
ชาพีชหวานน้อยแต่ว่าเป็นเป็นกลิ่นมะม่วง
อืมคือผมชอบมะม่วงอยู่แล้วผมให้เก้าเต็มสิบ
อืม ผมให้สิบผมก็ชอบ
ต่อไปต่อไปต่อไปเป็นเครื่องดื่มรสเกลือ
ฮะ
รสเกลือ ก็ยังไม่แหวะว่ะ
เหมือนสไปซ์ใส่เกลือนะ
อ่ะใช่สไปซ์ใส่เกลือซึ่งใส่มะนาวก็คือสไปซ์ใส่เกลือแหละ
อืมก็ง่ายดีนะเนี่ย
เออมันง่ายๆดีใครที่แบบไม่ชอบเปรี้ยวหรืออะไรที่อะไรอ่ะแต่ว่าเออมีเค็มๆนิดหน่อยอร่อยดีนะ มันไม่ได้เค็มขนาดนั้นมันเป็นเค็มแค่จังหวะสัมผัสแรกที่โดนลิ้น
เหมือนเกลือแร่
อืมเต็มสิบผมให้สิบ
อืม
ไม่แหวะเลยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เครื่องดื่มกลิ่นมะนาวอัดก๊าซสำหรับตัวยี่ห้อนี้นะอ่าใครมาซัดกันหน่อยโอ้โหมีควันออกมาด้วย
อ่า
โอ้เป็นมะนาวที่
อ่า
ไม่เปรี้ยวมากเท่าไหร่
ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยวเลยนะ
อืมเน้นกลิ่นอ่ะหอมดิสดชื่นดีอ่ะในวันที่ร้อนๆเนี่ยแปะแล้วกันตัวนี้มาในส่วนสายนมกันบ้างตัวเนี้ยมาโรยากะนะครับผมอิจิโกะ and milk นะน้ำนมรสสตรอเบอรี่เอ่อตัวนี้เหมือนจะมีเนื้อสตรอเบอรี่อยู่บางๆด้วยนะครับผมมาดูหน่อยว่านมสตรอเบอรี่ญี่ปุ่นเนี่ยเขา สู้ไทยเราได้ไหมกลิ่นหอม อร่อยอร่อยเลยมันมีความเปรี้ยวสตรอเบอรี่อยู่ด้วยคือถ้าใครที่เคยกินแบบนมที่แบบเดี๋ยวนี้มันจะมีขายแบบเป็นขวดนะข้างล่างแล้วใส่เป็นแบบสตรอเบอรี่เหมือนแยมๆไว้อะ
อืม
แล้วข้างบนก็เป็นนมขาวๆ
อ่าฮะ
เวลากินคือเขย่าให้มันเข้าๆกันอะ
เออ
อะไรอย่างนั้นเลยตัวนี้ผมให้สิบเลยสำหรับสายนมสตรอเบอรี่ตัวสุดท้ายทุกคนตัวนี้นะครับ
อะไรครับนี่
น่ารักมากขวดแต่ผมต้องบอกว่าตัวนี้มันเป็นเขาบอกว่าเป็นเอ่อสตรอเบอรี่ milk liqueur liqueur
ฮะ
ควิลลิควิล
ลิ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 ควิด
อ่านไงวะ L I คือตอนแรกนึกว่าเป็นนมสตรอเบอรี่ก็เลยหยิบมา
นะฮะ
แต่พอมาสังเกตดีๆ เอ้ยมันมีป้ายเป้ยอะไรเงี้ย แล้วมันก็เขียนว่าห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มสุราแก่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีด้วย ก็เลยงงเอ้านี่กูหยิบอะไรมาเนี่ย
อืม
นมสตรอเบอรี่มีแอลกอฮอล์อยู่ด้วยเหรออ่า
วะ
ตัวนี้ผมไม่ได้สนับสนุนให้ใครดื่มแอลกอฮอล์นะ คืออยากรู้เองเลยว่าเชี่ยนมสตรอเบอรี่มีแอลกอฮอล์เกิดมาเพิ่งเคยเห็นนี่เนี่ยโอ้โหพรีเมียมมาก
จะเอาใช่ไหม
เอออ่ะกลิ่นคล้ายๆโยเกิร์ตสตรอเบอรี่
โอ้โหสีนี่แบบเนียนตามากเลย
มันแบบเนียนมากเลยนะ เดี๋ยวผมก่อนแล้วกัน โอ้โหเฮียโอ้
เป็นไง
ครั้งแรกเลยว่ะเฮียมันงงว่ะเฮียมันต้องกินว่ะ
อือหือไม่แย่
แต่ว่าลดแรงอยู่นะ
แต่ว่านานๆทีกินดีกว่า
เออ
ปกติอะใช่ไหมที่แบบถ้ากินเพียวๆแบบเพื่อนๆเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันจะแบบว่าร้อนเผาอันนี้มาแบบอุ่นๆมาน้อยแต่มานะ
อ่ะ มานะ คือมีนะ แต่เสือกเป็นรสนมสตรอเบอรี่
งง
งง แต่อร่อยผมให้สิบเต็มสิบ ผมให้แพ็กเกจน่ารักมาก อันสุดท้ายแม่งแปลกสุดเลย
นะ
เอ้ย ร้อนร้อนเนี่ยนะ
<laughs>
อ่าอ่าอ่าหมดไปแล้วทุกคนครับ วันนี้กับน้ำทั้งหมด 18 นะ 18 อ่ะยังไงก็อย่าลืมทุกคนครับ อากาศหนาวๆแบบนี้ในช่วงธันวาคม ใครที่ยังไม่มีคู่หรือต้องการหาเพื่อนคุยนะครับ ถ้าคุณเหงา วีบีอย่าลืมกดไลค์
วีบี
กด subscribe กันนะครับทุกคนเพื่อจะได้มาเจอพวกเราได้
อะไรวะ
ลิ้นลิ้นเริ่มพันแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ บ๊ายบาย
เย้